สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพรรณ สุวรรณรัตน์ ชั้นม.5/5 เลขที่ 29 วันนี้จะมาทำตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์ Onet ปี 57 ข้อที่ 29 ค่ะ ถ้า a เท่ากับรูท5บวก2ส่วนด้วยรูท5ลบ2แล้วรูท a บวก1ส่วน a ลบ2มีค่าเท่ากับข้อใด ก่อนอื่นตั้งโจทย์ก่อนนะคะรูท a บวก1ส่วน a ลบ2จะเท่ากับเราจะนำค่า a ที่โจทย์ให้ไว้มาแทนที่ได้เลยค่ะ รูทจะได้เป็นรูท5บวก2ส่วนด้วยรูท5ลบ2บวกกับตัว1ส่วน a ตรงนี้เราจะได้เป็น1ส่วนด้วยรูท5บวก2ส่วนด้วยรูท5ลบ2แต่ว่าก็จะพอเป็น1เป็นเศษเราก็จะเอาตัวส่วนข้างล่างสุดไปแทนที่ได้เลยนะคะกลับเศษเป็นส่วนได้เลยก็จะเป็นบวกด้วยรูท5ลบ2ส่วนรูท5บวก2ลบด้วย2แล้วเราก็จะนำมาคูณไขว้กันนะคะจะได้เป็นรูท5บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วยรูท5ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วยรูท5ลบ2แล้วก็รูท5บวก2เท่ากับลบ2ตัวเศษนะคะก็จะเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็นรูท5กำลังสองบวก2รูท5คูณ2คูณรูท5คูณรูท2บวก2กำลังสองบวกรูท5กำลังสองลบ2คูณรูท5คูณรูท2บวก2กำลังสองส่วนด้วยตัวส่วนตรงนี้ก็จะเข้าสูตรผลต่างกำลังสองนะคะจะได้เป็นรูท5กำลังสองลบ2กำลังสองลบด้วย2เราก็จะได้รูท5กำลังสองได้5บวกด้วย2ไปคูณ2ก็ได้4ก็ได้4รูท5บวกด้วย2กำลังสองก็ได้4ก็บวก4แล้วก็บวกรูท5กำลังสองก็จะได้5ลบด้วย2คูณ2ได้4แล้วก็ใส่รูท5บวกด้วย2กำลังสองก็ได้4ส่วนด้วย5รูท5กำลังสองได้5ลบด้วย2กำลังสองก็จะได้4แล้วก็ทั้งหมดลบด้วย2แล้วก็ลบด้วย2ค่ะ แล้วก็จะได้เป็นรูท5 4รูท5ตัดกับ4รูท5ได้เลย แล้วก็ เท่ากับ5บวก4บวก5บวก4ลบ2 5ลบ4ตรงนี้ได้1เราก็จะไม่เอานะคะ ก็จะได้เป็น18 18
เอามึงไปหาพี่แบงค์
5บวก4บวก5บวก4ก็ได้เป็น18 18ลบ2ก็จะได้เป็น16รูทของ16ก็คือ4ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ2 ข้อ2ตอบ4นะคะ ขอบคุณค่ะ